เคยสังเกตกันไหมคะว่าเวลาเซลล์หรือว่าซัพพลายเออร์เข้ามาขายของให้เราเข้ามาคุยกับเรา เข้ามาขอพบเราเนี่ย เขา ดูดีจังเขาแต่งตัวดีพูดจาดี ดูท่าทางกิริยาอะไร ดีมากนะโดยเฉพาะในองค์กรที่แบบใหญ่ๆที่เขาส่งมาคุยกับเราเนี่ยเขาดูดีอ่ะ เคยสงสัยไหมนั่นก็คือที่มาของคอนเทนต์วันนี้นะที่อาจารย์เทย่าอยากจะบอกพวกเราในฐานะที่เราเป็นนักจัดซื้อและเป็นหน้าต่างขององค์กรนะเราเป็นหน้าต่างขององค์กรยังไง ใครๆบริษัทมากมายนะลองดูซัพพลายเออร์ในมือก็ได้ กี่พันบริษัทล่ะเขาอยากจะเข้ามาคุยกับเรา และถ้าเราเป็นแบบ แต่งตัวง่อยๆแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบ ไม่ใช่เลยอ่ะใครเขาอยากจะมีความน่าเชื่อถืออยากจะมาทำธุรกิจกับเราเราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเปลือกนอกมันมีความสำคัญนะคนเราตัดสินกันที่ข้างนอกนะเหมือน wrapping paper ใช่ไหมบางทีห่อของขวัญน่ะมันสวยแต่ข้างในอาจจะกลวงก็ได้แต่ว่าเราต้องดีทั้งข้างในข้างนอกซึ่งก็คือคอนเทนต์วันนี้แหละอาจารย์เทย่าอยากจะเล่าให้ฟังประกอบกับอาจารย์เทย่าไปอ่านหนังสือของคุณจิมโรนเรื่องคัมภีร์นักขายใช่ไหมเขาพูดถึงเรื่องบุคลิกภาพ personality เป็นเรื่องแรกเลย นักขาย คนที่เป็นเซลล์เขาจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีนะ พอเขาดีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขายของได้เพราะว่าความมั่นใจ เราก็เช่นเดียวกันตัวแทนขององค์กรเราเป็นตัวแทนใช่ไหมเราเป็นหน้าตาขององค์กรนะ ทุกคนน่ะซัพพลายเออร์ที่เห็นเราอ่ะเขาจะจัดเราได้นะคะว่าเราเป็น องค์กรแบบไหนมันฉายมาจาก appearance หรือจากภายนอกที่เขาเห็นเราเนี่ยค่ะ3สิ่งที่เราควรจะทำเพื่อให้มีบุคลิกภาพที่น่าเชื่อถือ และซัพพลายเออร์อยากจะดีลงานด้วยนะอย่างแรกเลยนะคะเราไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อหรือว่าต้องหุ่นดีเวอร์วังอะไรแบบนี้นะแต่เราต้องสะอาด ดูสุขภาพดีนะไม่ใช่แบบว่าโอ้โห เข้าใกล้แบบกลิ่นนี่มาแบบไม่พึงประสงค์อะเนาะฟันเฟินอะไรแบบเล็บเล็บ คือขมุกขมอมสกปรกไม่เรียบร้อยอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นบุคลิกที่ไม่ต้องเป็นนักจัดซื้อก็ได้ใครๆทำงานด้วยกันเนี่ยก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ถูกไหมคะถ้าเราสะอาดสะอ้านดูดีมีสุขภาพนะคะ เปลือกนอกเราดูดีแล้วแต่งกายให้มันเรียบร้อยไม่ต้องเสื้อผ้าแพงก็ได้เพราะบางคนใส่แพงแต่ก็ยังเหมือนใส่เสื้อราคาถูกก็มีเยอะแยะไปนะ ให้มันดูเรียบร้อยสุภาพแล้วก็สะอาดสะอ้านแล้วก็ดูสุขภาพดีนั่นก็โอเคแล้วนะคะนั่นก็คืออย่างแรกเลยเรื่องเปลือกนอกบุคลิกภาพนะคะ อย่างที่สองนะคะเราต้องมีลักษณะท่าทางนะ อกผายไหล่ผึ่งพูดจาดี ไม่ได้แบบว่าพูดจาประจบสอพลอใครนะ แต่ว่าพูดจาให้น่าฟัง จังหวะจะโคลน รู้จักวิธีฟัง รู้จักวิธีพูดนะ มีบุคลิกภาพท่าทางเดินเหินอะไรให้มันดี ไม่ใช่เดินแบบหลังค่อมชีวิตฉันเศร้าเหลือเกินอะไรแบบนั้น คือมันไม่ใช่บุคลิกภาพที่ใครอยากจะเข้าใกล้หรือว่าถ้าอยากจะให้เป็นอย่างนั้นก็ทำอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เหมาะกับการเป็นยอดมนุษย์นักจัดซื้อโดยสิ้นเชิงถ้าจะทำแบบนั้นนะ เป็นแบบคนธรรมดาอย่างนั้นทำได้นะ อย่างที่3อาจารย์ทยาจะพูดบ่อยๆนะ ทุกอย่างมันมาจากข้างใน inner ข้างในของเราเลย เราต้องคิดดี ไม่ใช่บวกทุกอย่างนะ แต่ว่าเราต้องมองทุกอย่างในทางที่เป็นไปได้นะ แล้วก็มีจิตใจที่ดีด้วยนะคะ เรามองทุกอย่างให้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะ นั่นก็คือทุกอย่างมันจะมาจากข้างในอะค่ะ พอข้างในเราดีอะ มันจะฉายออกมานะคะ แม้ว่าเราไม่ต้องใส่เสื้อผ้าแพงอะไร แต่ว่าความที่เราเป็นคนดีอะ เราเคยสังเกตไหมคะ บางคนแบบเขาไม่ได้สวย ไม่ได้หล่อมาก แต่ว่าเฮ้ยเขามีเสน่ห์อะ สิ่งที่เขาพูดออกมาจากข้างในอะ มันใช่เลยอะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คือทุกอย่างมาข้างใน พอ3สิ่งมัน support กันปุ๊บนะคะ อาจารย์ไม่มีกระดานเนาะ แต่ว่า3สิ่งนะคะ ตั้งแต่ความสะอาดสะอ้าน บุคลิกภาพภายนอกของเราใช่ไหม ท่าทางกิริยา ท่าทางอะไรต่างๆของเรา รวมถึงสิ่งที่มาจากข้างในของเรา มันรวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะ และสิ่งสำคัญของจัดซื้อก็คือเราต้องมีความซื่อสัตย์ integrity เป็นเรื่องสำคัญนะ ขาดไม่ได้นะ ถ้าเราไม่มี integrity นะคะ เราจะทำงานจัดซื้อไม่ได้อย่างยั่งยืนนะคะ เพราะความยั่งยืนเป็นเรื่องสำคัญกับงานจัดซื้อแล้วก็ในการทำธุรกิจ อาจารย์เทย่ามั่นใจว่าคอนเทนต์นี้จะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ช่วยกันแชร์ก็จะดีมากนะคะ ก็ขอลากันไปก่อน ขอให้มีความสุขในการทำงาน และการใช้ชีวิตทุกๆวัน สวัสดีค่ะ